ที่สองได้ไงอ่ะอ๋อเออ
โอเคครับมาต่อกันใน part 3นะครับเอ้ย มาต่อกันใน part 3กันนะครับผม เย้
นี่ part สาม
แป๊บ
โอเคครับกลับมาต่อกันอีกแล้วนะครับ
อยู่ใน part 3
เรา
กินน้ำแล้ว
เอา
มาต่อ
เราอยู่ฐานสีแดง
เขายังไม่รู้เลยเกมนี้มันจะจบยังไงวะเซิร์ฟเนี้ย
แต่เราอยู่ฐาน
เอาสีส้ม
โอ้เหลืองยิงตกเลยนะครับผม
สีแดง
เปิดของเปิดของเปิดของ
สีแดงมัน
อื่นได้ไหม
สีเหลืองมัน
อยู่ข้างบนใช่ไหมเตียงมันอ่ะ
ต้องจัดการสีเหลืองแล้วแหละ
สีเหลืองอะไม่ไหวแล้ว
ฟาร์มเกินไปแล้ว
มันเด็กมันเอาเด็กมันเอา
ใครเด็กกว่ากัน
ไม่รู้
เอาจริงๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ สีเหลืองเป็นฐานเป็นที่บุกเบิกของสีแดงแล้วสีเหลือง
เราอยู่ฐานสีแดงเนี่ย
แต่สีส้มมันขุดไม่ได้
ตอนนี้อาวุธที่ดีที่สุดของเราก็คือ pickaxe ครับ
เออใช่ใช่ใช่วุฒ
ดีมาก ประชด
อันนี้เป็นอาวุธ
สีแดงไม่มีคนอยู่ฐานแล้ว เราอยู่
การเดี๋ยวเขาไป
เราเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเขาเข้าไปด้วย
เข้ามาดิ ซื้ออาหาร ซื้อบล็อก ซื้อบล็อกมาเยอะเกิน ซื้อดาบแบบ
ไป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 
มันซื้อไม่ได้เลยหรอ
บุกบุกบุก
แล้ว
ซื้อชุดเกราะ
สีเหลืองอ่ะ
เราอยู่ฐานสีแดงเดี๋ยวเราปีน
สีเหลืองอ่ะเด็กเด็กมันเอา
เด็กใครวะ
ไม่รู้ แต่
การเดี๋ยวเขาไปทาสีแดงนะ
ไม่รู้อ่ะเด็กมันเอาอ่ะเด็กมันเอา
เราก็อยู่ฐานสีแดง กำลังต่อบล็อกขึ้นมาเนี่ย
เขามาเอาทองจากสีต่าง
โอ้โอ้โอ้
ทองมัน
เอาตาย
เพื่อ ตกลงมา
บ้าเอ้ย โธ่ ตายได้ไงอ่ะ
เขาเจอสีแดง
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม
เฮือ
เตียงอยู่ไหนอ่ะเราอยากรู้
เตียงก็อยู่
ใครรู้บ้างว่า
ไม่รู้เหมือนกันเตียงอยู่ไหน
เขารู้เขาเป็นคน ที่อุดเตียง
เห็นแล้ว
เราเอง
เราเห็นแล้วว่าเตียงสีแดงอยู่ไหน
ศึกนี้คงยาวแน่เลย
อุ้ย
ไม่
สีเหลืองมันกันฐานได้ดีมากอะสีเหลืองอะ มันอยู่ในฐาน
เพื่อ
ก็เนี่ยเขาครับอาวุธให้นะก็คือ ที่ขุด ไม้ใส่ไว้ในกล่อง
ใส่ไว้เลยสีแดงมาทำขั้นบันไดขึ้นไปที่เตียงมันอ่ะ
โอ้ยเด็กมันเอาเด็กมันเอา อุ้ยเกือบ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 
แรงก็ไม่ได้
เราได้เหล็กมา2
เหลือได้แต่นะ
9
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงเราเจอเตียงแล้ว
เอาเข้าเห็นวิญญาณบิวอยู่บนหัว
โอ้
เราเจอเหล็กเราเจอเหล็กอะ
วิญญาณเขาเหรอเขายังไม่ตายนะ
มันอยู่ข้างบนเหล็กใช่ไหม
เออ ใช่
มีดาวเหล็กได้ยังไงล่ะ
โอเค กำลังขึ้นมาเราเจอเตียงมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องทำนะ
ชุบแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยสีแดงโดนแล้ว
เพราะกัส
ดาบ
คือคนที่เทพ
ห้าเย่
เรามีเหล็ก27
เขามีเหล็ก 16
ก็มันก็มี
ระหว่างที่ขึ้นมา เรารู้แล้วว่าบล็อกที่มันทุบไม่ได้เป็นยังไงมันบั๊ก เพราะตะกี้เราก็เจอ
เขาเอาของรัวๆเลย
ไปบุกไปบุกไปบุก ใครก็ได้เอา Ender Chest ไปหน่อยดิ เอา Ender Chest ไปไว้ตรงกลาง
บิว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 
ฮะ
บิวดาบเหล็กเหรอ
เขาดับเหล็ก
อุ้ยบิว
เอ้ยสีแดงมันพยายามมันฆ่าเรา
สีละ สีส้มมันไม่มีทางทุบได้ไง
สีแดงฆ่า เออ เราอยากลองไปมากเลย
ก็รอมันออกให้หมดอะ
ต้องรอมันเบื่อจนออก
เออ เอาบิวเขาอยู่หลัง
สีเรามีคนต่อไปตรงกลางปะไม่มี
สีส้มมีแค่คนเดียวเองอะ
นี่
เอ้ยลองไปทุบอีกทีดิเผื่อมันหายบักละ
บิวไปตั้ง
ตะกี้เราไปสีแดงอ่ะตอนเราวางบล็อกมันก็เป็น
อ๋อ ฆ่ามัน อะไรครับ น้ำส้มเหรอ แป๊บนึงครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมต่อบล็อกไปก่อนเดี๋ยวผมตัดคลิปไปแล้วกันนะครับผมแป๊บหนึ่ง ก็ ไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็เป็น ช่วงเวลาของเราแล้วเราจะจัดการมันให้สิ้นซากไปเลย คำถาม เราจะ ขุดตรงนี้ออกไปได้ยังไงนะคะผม ต้องใช้ pickaxe เร็วๆอ่ะ เอาทองแล้วไปทำ pickaxe ดีๆหน่อยได้ไหม เอาไหมครับ
อ้าวสวัสดี
รู้แล้วว่าเราจะชนะยังไง สีส้มอ่ะเราต้องทรมานมันไปเรื่อยๆต้องฆ่ามันเกิดฆ่ามันเกิดแล้วมันจะเบื่อเอง
เออใช่
นี่ไง
เราขอซื้อของก่อนนะ
มันมาแล้วนี่
เออเพื่อ
ฆ่ามัน
อย่ามาตี
เด็กมันเอา
ใครคือเด็ก
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องปิดทางออกให้มันไม่ออก ให้มันออกไม่ได้
เด็กก็คือโอมไง
เด็กก็คือโอมใช่
เด็กเอ้ยเด็กนี่ทำไมหน้าถึงอย่างได้กัน
หนึ่งทำลายศาสนา
สอง
หนึ่งล้มล้างศาสนาสองปักไม้จังเลยมันสามตีกะหรี่ทุกๆวันสี่ปัญญานั้นต้องได้ก็เด็กป.3ห้าเต้นเพลงคันหูหกตังกระดูนี่ระบาเจ็ดเขาน้ำสุกันชาเลยต่อสี่ห้าแล้วก็นอนที่นั้นไปไม่ต้องรู้ไอ้สัตว์กาต้องซื้อสัตว์เก้าเก้า
พอรับ
มานี่
ใช้โบตลอดกาล
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
พอ
เฮ้ย
ช่วยเราด้วยเราจะตายแล้วเราจะตายอื้ออื้อ
พอพอ
จัดการมัน
เราขอไปตรงน้นก่อนนะเราจะไปทุบเตียงมัน
มันจะเบื่อจนออกไปเอง
เราจะไปดูว่ามันทุบไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> โอ้โห
ค่ะ เออ
เฮ้ยมันหนีไปแล้วอะ ฮะ กินครับ เดี๋ยวผมขอขังตัวเองก่อน
โอ้มันเข้าไปไม่ได้เลยนี่หว่า
โอเค เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาต่อกันเลยอ่ะคือตายเลยครับผม
ต่อเลย
ไม่เอ้ยบ้าเอ้ย ตายได้ไงเนี่ย
ต่อเลยนะครับ เย่
ไม่เห็นมีเกิดขึ้น
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
ซื้อของดีๆก่อน
ขอเหล็กหน่อยได้ไหมอะใครมีเหล็กมั่งอะ
จะเข้าไปยังไงวะเราอยากรู้อะ เราลองระเบิด TNT ดีกว่า
ได้ไหม
เดี๋ยวเราลองเราตะกี้เราลองแกะไปไม่ได้ ใช้แกะไม่ได้ ตายดิ เราตาย
ลองแกะ TNT ด้วย
ลองเด็ก
กัดไปลองดิ
เราลองแล้วมันไม่ได้
แกะ TNT เหรอ
มันอาจจะไม่โดนมั้ง
อือฮะ
อาจจะ
ผมเป็นดาบก่อน
สีเหลืองตายหมดแล้ว สีแดงเหลือหนึ่ง
นึงครับขอกินน้ำแป๊บ
เฮ้ยเราต้องปั๊มไก่มันไปเรื่อยๆ
มันทุบออก
ได้เลยครับ
เอ้ยสี ส้มยังเหลืออีกตัว
ได้ครับ
เอ้ยไม่ใช่สีแดงด้วยสีแดงด้วยยังเหลืออีกตัว เอ้ยกัดขอทอง5 อัน
เราตกตาย
ขอทอง5 อัน เจอละ
บิว
เจอสีแดงละ
บิวเขามีทองอยู่สาม บิวเขามีทองอยู่สามก้อน
เฮ้ยสีแดงอ่ะที่สีแดงอยู่เนี่ยสีแดงที่มันไอ้นี่อยู่อ่ะ เฮ้ยสีแดงมันอยู่เนี่ยมาเร็วๆมันอยู่ฐาน โอ้สีแดงอะมาเร็วๆเหอะ มาสีแดง
อยู่ไหนอะ ไปทำไม เรามาสีเหลืองอะ
เขาฆ่ามันสองทีตาย
เร็วๆ โอ้โอ้โอ้